อ่านะครับเครื่องของลูกค้ามาถึงแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นอีกของท่านหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับหกสิบโวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับเครื่องมาถึงแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้านะครับนะอ่าเสียบปลั๊กเลย นี่ นะทีนี้ บางทีเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมทำการทดสอบแล้วผม off เครื่องไว้ในการเสียบปลั๊กไปครั้งแรกเครื่องอาจจะยังไม่ติดนะครับเราต้องกด select ไปทีหนึ่งเพื่อเป็นการเปิดเครื่องปุ๊บ นี่นะ แล้วก็กด select ไปอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ off ไม่ให้ไฟ ดี ซี ตรง output ของเครื่องจ่ายออกมาในในทันทีนะครับนะถ้าเราไม่กด off ไว้เมื่อเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับไฟ ดี ซี ตรงเนี้ยนะครับจะสั่ง output ออกมาเลยนะ เราก็ต้องกด off ไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อการที่เราจะเซตค่าแรงดัน และค่ากระแสก่อนนะเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับนี่ตอนนี้ตั้งไว้ที่ห้าโวลต์สามแอมป์นะครับ สั่ง on ออกมาแล้วเห็นไหม นะครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เป๊ะเลยนะครับกระแสค่าแรงดันค่อนข้างที่จะตรงเลยนะครับ ทีนี้ ในขณะที่เรา on อยู่เนี่ยนะครับเราสามารถเซตแรงดันแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับเราก็หมุน selector เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะเป็นปุ่ม dial สามารถหมุนได้ select ได้นะ เราก็หมุนไปที่ตัวสีแดงๆก็คือการปรับค่าแรงดันนะครับกด select ไปทีนึงนะครับกดยืนยันนะกดเข้าไปทีนึงนะครับแล้วเราเราสามารถปรับค่าแรงดันได้เลยนะครับแต่สังเกตเห็นเห็นไหม ค่าแรงดันมันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่นะครับ เราเดี๋ยวนะครับเราต้องกดยืนยันนะครับกด select ไปทีหนึ่งเพื่อเป็นการหมุนปรับค่าแต่ค่าแรงดันจริงยังไม่เปลี่ยนจนกว่าเราจะกดยืนยันนะครับสมมุติผมจะปรับไปที่ยี่สิบโวลต์แล้วกันนะครับ กด select นี่นะครับเมื่อเรากดยืนยันนะครับค่าแรงดันที่ output ก็ถึงจะเปลี่ยนตามเห็นไหม สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเซตไปยี่สิบโวลต์นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงมากนะเห็นไหมยี่สิบโวลต์ นะครับใกล้เคียงมากๆค่ากระแสตรงนี้เป็นกระแสแบบเรียลไทม์จะยังไม่ขึ้นจนกว่าเราจะใช้งานนะครับค่ากระแสที่เซตไว้ก็คือสามแอมป์นะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับ ผมจะปรับไปสุดเลยแล้วกันนะครับที่หกสิบโวลต์ดูซิว่าจะทำได้หกสิบโวลต์จริงไหมปรับไปสุดเลยนี่หกสิบโวลต์ กด enter เข้าไปเห็นไหม เอาใส่มิเตอร์ ปลดออกตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่เห็นไหม ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับจะแม่นแค่ไหนอีกนะครับ นี่ถือว่าตรงตรงแบบตรงตรงมากอะนะ ก็ถือว่าแม่นมากนะครับทศนิยมนี่ก็ถือว่าสองตำแหน่งก็ถือว่าแม่นยันทศนิยมเลยนะ อาจจะมีแตกต่างนิดหน่อยนะตอนนี้กระแสอยู่ที่สามแอมป์นะครับผมจะตั้งกระแสเป็นสักสิบแอมป์นะครับ เพื่อทำการทดสอบโหลดนะ ตั้งไปเลยแล้วกันนะครับ แสดงให้เห็นว่ามันทำงานจริงนะนะครับห้าสิบแอมป์นะครับเซตไว้แล้วแต่อย่างที่เห็นกระแสจะยังไม่ขึ้นจนกว่าจะมีโหลดนะครับโหลดผมได้เตรียมไว้แล้วนะเป็น dummy load นี่ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า ฟึบ นี่นะครับตอนนี้ในตัว dummy load มีแรงดันตกคร่อมอยู่ที่หกสิบโวลต์นะเห็นไหม ห้าสิบเก้าจุดเก้าแปด นะครับก็คือหกสิบโวลต์กระแสไหลอยู่ตอนนี้เจ็ดแอมป์นะครับนะ เจ็ดจุดสี่ แอมป์นะครับที่ตกคร่อมอยู่ในตัว dummy load นะครับเดี๋ยวนะครับวัดกระแสให้ชมกัน กระแส ดี ซี อ่า อ้าว มิเตอร์ทานหมด ได้ไง ว่าอ่านี่มาแล้ว เกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ นี่เห็นไหม อ่า ใช้วัดกระแสจริงได้ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับที่เครื่องโชว์ เจ็ดจุดสี่ ก็ถือว่าอ่าบวกลบนิดหน่อยนะครับถือว่าก็ไม่ได้คีริ้วเคเรนะ ก็ ใกล้เคียงนะครับ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสี่ นะครับนะทีนี้นะครับ หลายคนถามว่านะครับมันมันมันตัดไหมถ้าช็อตนะครับก็คือมันสามารถ limit กระแสได้นะครับมันก็แปลตรงตัวอยู่แล้วถ้า limit ได้ก็คือตัดตัดได้นะตัดยังไงนะครับถ้าเกิดโหลดช็อตขึ้นมานะครับโหลดช็อตขึ้นมาจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับตั้งไปที่สิบสองโวลต์นะครับเพื่อเป็นการไม่ อ่าน่ากลัวมากนะครับ ที่จริงกี่โวลต์ก็แล้วแต่ไม่มีผลนะครับ สมมุติผมตั้งไปที่สิบสองโวลต์นะเห็นไหม Enter นะครับ limit ไว้ที่ห้าสิบแอมป์นะครับเอาห้าสิบแอมป์เต็มไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอาแอมป์ต่ำก่อนดีกว่านะครับจะให้ทุกคนจะได้เห็นว่ามันมันทำงานยังไงนะ เอาสักสิบแอมป์ อืม นี่นะครับอ่ะปล่อย output ออกมานะครับตอนนี้ผม limit กระแสไว้ที่สิบแอมป์นะครับถ้ามันช็อตกันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ ฟึบนี่เห็นไหม กระแส peak ขึ้นไปถึงจุดที่เราตั้งไว้ก็คือสิบแอมป์แรงดันก็กลายเป็นศูนย์โวลต์นะเห็นไหมครับเห็นไหม ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด อันนี้คือแรงดันตกคร่อมในสายนะครับตอนนี้นะกระแสอยู่ที่สิบแอมป์นะครับอ่าเอา clamp ด้วยนะ clamp ด้วยว่ามันสิบแอมป์จริงไหม นี่นะครับ สิบแอมป์นะครับ วัดได้ ศูนย์จุด เอ่อ สิบจุดหก แอมป์นะเห็นไหมกระแสตกคร่อมในสายก็คือสิบแอมป์นะครับนะเครื่องไม่มีปัญหานะ มันเป็นการ limit ในตัวอยู่แล้วนะครับนี่นะช็อตกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่กระแสก็กินขึ้นไปแค่นั้นเอง นะครับปากจิ้งจกตุ๊กแกผมมันจะ เสียหายขออนุญาตใช้ตัวช่วยปึ๊บ เอาแบบนี้ดีกว่า อืม นี่ นะครับ อึ๊บนี่สิบแอมป์ นะครับนี่แช่ไว้เลยนะครับแช่ไว้เลยไม่พังนะครับ นะทีนี้นะครับสิบแอมป์มันมันเด็กๆนะครับเดี๋ยว limit ไปถึงห้าสิบแอมป์เลยแล้วกัน ปึ๊บ นะครับอ่าห้าสิบแอมป์นะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม กระแสตกคร่อมก็จะเยอะขึ้นเนื่องจากว่ากระแส แรงดันตกคร่อมก็จะเยอะขึ้นกลายเป็นสองโวลต์เนื่องจากว่ากระแสมันเยอะนะครับห้าสิบแอมป์ตอนนี้สายเริ่มอุ่นๆแล้ว นะครับนี่เห็นไหม สายเริ่มอุ่นแล้วนะครับห้าสิบแอมป์นะครับช็อต load ไม่พังนะครับสบายๆนะแต่ตอนเอาไปชาร์จแบตอย่าต่อสลับขั้วแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับ test กับ dummy load มันอาจจะดูเด็กๆไปนะครับเนื่องจากความต้านทานมันสูงนะครับทีนี้นะครับผมจะมาทดสอบให้ดูกันแบบจะๆนะครับตัวนี้เป็นเส้นลวดนะครับที่ใช้รัดของทั่วไปนะครับหาได้เท่านี้นะครับ ที่จริงอยากได้เส้นใหญ่กว่านี้มันไม่มีนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาทดสอบแบบโหดๆกันนะครับ อ่าผมจะเซตไปเลยนะครับแรงดันเอาสัก อ่าสิบสองโวลต์ก่อนนะครับกระแสเอา max เลยห้าสิบแอมป์นะครับทีนี้นะ เราจะมาดูกันนะครับกด on เครื่องนะจะเกิดอะไรขึ้น ฟึบ นี่กินกระแสห้าสิบแอมป์แปดโวลต์แรงดันอ่าลวดนะครับ ลวดเริ่มมีอาการนะครับแดงแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะแดงแล้วนะตอนนี้นะครับ โอ้ร้อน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 นี่กระแสนะครับสิบสองโวลต์อ่าอ่าแรงดันสิบสองโวลต์ตอนนี้กระแสกินอยู่ยี่สิบแอมป์นะครับลวดเริ่มแดงนะครับ นะจ่ายกระแสได้จริงตัวนี้นะครับไม่ได้มีแค่ตัวเลขนะครับเครื่องระดับนี้ จ่ายได้สบายๆอยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้นะครับสิบสองโวลต์มันแค่แดงๆนะครับเดี๋ยวผม โหดๆสักหน่อยเอาไปสัก ยี่สิบสี่โวลต์อีกเท่าหนึ่งไปเลยดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อ่าอ่า enter นะฟึบ อุ้ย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  สามสิบแอมป์ลวดแดงอู้พอก่อน นะครับเห็นไหม สายก็อุ่นๆนะครับแต่ลวดเมื่อกี้นะครับเกือบ อ่าจะไหม้เลยนะครับเกือบไหม้โต๊ะซ่อมผมเลยนะเห็นไหมจ่ายได้จริงนะครับกระแสจ่ายได้จริงนะครับทั้งกระแสทั้งทั้งแรงดันนะครับ เมื่อกี้นะครับเห็นไหมเอาอีกสักหน่อยสามสิบโวลต์ไปเลยนะครับ ที่จริงถ้าเอาแรงดันเยอะกว่านี้อย่างเพิ่มไปหกสิบโวลต์หรือ สี่สิบ ห้าสิบโวลต์รับรองนะครับขาดกระเจิงนะครับลวดนะ เดี๋ยวสักสามสิบโวลต์ดูซิว่าจะขาดไหม กด enter on ปึ๊บ กินกระแส max ห้าสิบแอมป์นะครับแรงดันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะลวดแดง ฟืบอู้ ควันเลยนะครับเห็นไหม นะครับจ่ายได้จริงนะครับจ่ายกระแสได้จริงนะหลายคน ถ้าใครที่เคยใช้ supply จีนหลายๆตัวนะครับเขียนว่าห้าสิบแอมป์บ้างสี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์บ้างนะครับแรงดันเท่านู้นเท่านี้ นะครับเมื่อมาจ่ายเข้าจริงแล้วนะครับผมระเบิดมาหลายตัวแล้วนะ เอาจ่ายกระแสเข้าจริงนี่ระเบิดมาหลายตัวแล้วพวก supply ที่เป็นกล่องแบนๆทั่วไปนะครับ นะครับไอ้พวกที่ไม่มียี่ห้อทั่วไปนะนะครับก็มันไม่ค่อยที่จะทนทานนะครับดูแค่ไส้ในก็รู้นะครับไส้ในตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะรื้อไส้ในให้ดูกันนะครับจะได้เห็นถึงความอลังการงานสร้างมันนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นการทดสอบคร่าวๆให้ดูกันนะครับว่าการใช้งานจริง มันใช้ได้กระแสมาแน่นอนนะครับต่อเนื่องยาวๆไม่มีระเบิดนะครับตัวนี้ นะมันจะมีพัดลมทำงานนะครับโหลดยาวๆสัก เดี๋ยว โหลดยาวๆให้ดูนะครับแต่เส้นลวดอย่างที่บอกผมหาได้เท่านี้เอาสิบโวลต์ห้าสิบแอมป์ นะครับนี่โหลดยาวๆเลยนะครับ นะ สามสิบแอมป์กระแสจะตกลงเรื่อยๆเนื่องจากว่า ลวดนะครับเมื่อมันร้อนขึ้นเรื่อยๆความต้านทานมันจะเพิ่มขึ้นทำให้กระแสลดลงนะครับแต่แรงดันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะเห็นไหมตอนนี้สิบโวลต์นะครับเพราะว่าผม limit ผม ตั้งค่าไว้สิบโวลต์นะครับมันก็ขึ้นมาอยู่ที่สิบโวลต์กระแสลดลงเรื่อยๆตามความต้านทานของเส้นลวดนะครับ เห็นไหม สิบแปดแอมป์สบายๆลากยาวๆนะครับ ถ้าสเปคเนี้ยนะครับหาราคานี้นะครับ ได้ยากนะครับถือว่าได้ราคาถูกเมื่อเทียบกับสเปคนะครับส่วนใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่รบกวน inbox มาถามนะครับผมจะไม่เปิดเผยราคา หน้า ช่องหรือว่าหน้าคอมเมนต์นะครับยังไงถ้าสนใจรบกวนสอบถามดีกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าจะทำอะไรสวัสดีครับ